สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้นะไก่ขันบ้านทุ่งกะสิพาทุกๆคน ไปเลาะเบิงบ้านเมืองของฟินแลนด์อีกเกาะหนึ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮากะสิไปทางเรือเนาะค่ะ ชื่อเกาะที่เฮาสิพาไปนี่ ถ้าเป็นภาษาฟินนะ แปลเป็นภาษาไทยก็บอกว่าเกาะสวยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง Kaunissaari เนาะชื่อภาษาฟินเนาะค่ะ Kaunis เนี่ยแปลว่าสวย saari แปลว่าเกาะนะ ถ้าเป็นภาษาฟินเพิ่นก็สิเอิ้นว่า Kaunissaari เนาะค่ะ ถ้าแปลออกมาแล้วก็คือเกาะสวยว่าซั่นนะ เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งเนาะคำว่าเกาะสวยของเพิ่นนี่ก็สิประมาณใดเนาะ เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งนาสิพาทุกๆคนไปเลาะเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้นะเฮาก็ออกจากท่าจอดเรือมาแล้วเนาะค่ะนี่เฮาก็เบิ่งวิวทิวทัศน์ไปนำเรื่อยๆเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็กำลังผ่านตึกผ่านอาคารของเกาะกอสกาอยู่เนาะค่ะ ช่วงนี้นะเป็นช่วงบริเวณของเกาะกอสกาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับเมืองกอดกาเนาะเกาะกอดกานะส่วนใหญ่นะเพิ่นสิอยู่เป็นเกาะเป็นเกาะเนาะค่ะเนาะสำหรับไอ้เมืองกอดกาเนาะค่ะ เพิ่นสิเป็นเกาะเล็กเกาะน้อยจั่งซี้เนาะแบบว่า เพิ่นบ่ได้อยู่แบบผืนดินใหญ่คือเมืองอื่นนะ เพิ่นอยู่แบบเป็นเกาะเป็นเกาะเนาะ เกาะเล็กเกาะน้อยก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งนาสิถ่ายคลิปให้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ตามระหว่างเส้นทางเนาะค่ะ ที่เฮาออกจากเกาะกอดกานี่ล่ะ แล้วเฮาก็สิไปเกาะ Kaunissaari เนาะค่ะเนาะ พาเลาะพาเที่ยวเบิ่งบ้านเมืองที่เจ้าเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง บ้านเมืองของฟินแลนด์เนาะ ที่เจ้าอยู่จั่งใดอยู่แบบใดจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิพาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าเป็นการรีแลกซ์ชีวิตไปนำเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง การได้มานั่งเรือท่องเที่ยวเล่นเนาะค่ะเนาะ การได้มาเบิ่งวิวทิวทัศน์ต่างแดนเนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นการผ่อนคลายแล้วก็การรีแลกซ์ชีวิตอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งสิพาเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ตอนนี้นะเรือก็เริ่มแล่นเร็วแล้วเนาะค่ะนี่นะ ข้างทางก็ระหว่างทางนะเนาะ ระหว่างทางเดินก็สิมีเรืออื่นๆนำเนาะค่ะนี่ เพิ่นก็ ไปเที่ยวไปรีแลกซ์เล่นคือกันกับหมู่เฮานี่ล่ะไปรีแลกซ์ชีวิตกันนี่เนาะสำหรับคนเมืองฟินแลนด์เนาะค่ะหน้าร้อนมานั่นเนาะเดือนกรกฎาเดือนสิงหาน่ะเพิ่นสิพากันเอาเรือเอาหยังออกไปเที่ยวตามเกาะกันเนาะค่ะ เพราะว่าเวลามันบ่ได้หลายเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเวลาหน้าร้อนของคนฟินแลนด์บ่ได้หลายเนาะแค่สองเดือนน่ะ เพิ่นก็ เก็บเกี่ยวความสุขกันให้เต็มที่เนาะสำหรับคนฟินแลนด์ เฮาก็ สิลอดใต้ไอ้ ทางรถยนต์หม้องนี้เนาะค่ะนี่นะช่องแคบน้อยๆนะที่เห็นอยู่น่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นบ้านเมืองของที่เจ้าเด้อค่ะนี่นะ บ้านเมืองของคนฟินแลนด์เนาะส่วนใหญ่เพิ่นก็สิอยู่ริมน้ำจั่งซี้ล่ะ อยู่ริมน้ำอยู่ ตามป่าตามหยังนั่นเนาะสำหรับไอ้คนฟินแลนด์เนาะ นี่นะ บ้านเมืองที่เจ้าก็น่าอยู่น่าอยู่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ที่เจ้าอยู่ริมน้ำริมหยังไปเนาะค่ะนี่นะ เฮา สิลอดช่องน้อยๆนี่ไปเนาะค่ะนี่ล่ะไอ้ บ้านเมืองของเกาะกอดกาฟินแลนด์เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เจ้าสิอยู่แบบเกาะเล็กเกาะน้อยอีหลีนะ แต่ว่าบางเกาะที่เพิ่นแบบว่า เฮ็ดทางหากันได้นะเพิ่นก็เฮ็ดเนาะค่ะ มันสิเป็นช่องแคบน้อยๆจั่งซี้นะมีหลายมีหลายหม้องอยู่นะสำหรับไอ้เมืองกอดกาน่ะ ก็อย่างที่บอกแหละว่าที่เจ้าอยู่แบบเกาะเล็กเกาะน้อยเนาะค่ะเนาะ อยู่แบบบางเกาะก็ ก็มีเรือโดยสารเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่เราออกมาแล้วเนาะค่ะนี่นะ พอเราออกมาแล้วเราก็ สิเห็นในวิวทิวทัศน์อีกเนาะค่ะนี่นะ สำหรับเมืองกอดกาฟินแลนด์เนาะค่ะนะที่เรานั่งเรือเที่ยว พาชมบ้านเมืองของ ของหมู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะว่ามันเป็นแบบใดเนาะ ความสวยงามความเงียบสงบเนาะค่ะสำหรับเมืองฟินแลนด์เนาะเพิ่นอยู่อย่าง อย่างสงบเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง แบบว่า เพิ่นอยู่แบบว่า เรียบง่ายสงบอยู่ตามริมแม่น้ำจั่งซี้ล่ะที่เห็นนี่นะ เดี๋ยว Kaikhan Banthung นะซ้ำสิฮอดไอ้เกาะ Kaunissaari เนาะเดี๋ยวเราก็ สิถ่ายวิวถ่ายบรรยากาศ ข้างทางให้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นเกาะเนาะค่ะนี่นะ สำหรับผู้ใดมาเที่ยวเมืองฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะมาเที่ยวเมืองกอดกานี่ก็ สามารถนั่งเรือท่องเที่ยวได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นสิมีเรือโดยสารนะตามเกาะตามเกาะผู้ใดสิไปเกาะใดนี่เพิ่นก็สิมีเรือโดยสารนะ เราสามารถมา มานั่งเรือโดยสารเบิ่งก็ได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งมันไปกลับได้นะ เขามีทุกวันน่ะ นี่นะระหว่างระหว่างเส้นทางเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิเห็นบ้านเรือนของผู้คนเนาะค่ะ เพิ่นก็อยู่ริมตามแม่น้ำจั่งซี้ล่ะ นี่นะ อยู่ริมตามแม่น้ำอยู่ตามป่าตามเขาจั่งซี้ล่ะ สำหรับบ้านเมืองของฟินแลนด์เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขั้วโลกเหนือเนาะค่ะนี่นะที่เจ้าอยู่กัน ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวมานี่ ไอ้ทะเลที่เราแล่นเรืออยู่นี่นะมันสิเป็นน้ำแข็งเบิดเลยเดะ มันสิแล่นบ่ได้นะเนาะ เพิ่นก็สิมีเรือตัดน้ำแข็งนั่นล่ะ ไอ้ตัดน้ำแข็งก่อนเนาะ เรือน้อยๆเรือส่งโดยสารจั่งค่อยสิแล่นนำเนาะค่ะเนาะ จั่งค่อยสิแล่นไปเกาะได้เนาะ เพิ่นสิมีเรือไอ้ตัดน้ำแข็งเนาะสำหรับฤดูหนาวเนาะ ช่วงที่ว่าทะเลเนี่ยเป็นน้ำแข็งเนาะ ตามวิวข้างทางเราก็สิเห็นไอ้กังหันลมเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนั่นนะที่เห็นอยู่นะสามโตเนาะ พยายามเก็บวิวมาฝากเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับบ้านเมืองของฟินแลนด์เนาะค่ะ ตามระหว่างเส้นทางนี่ก็สิมีหญ้ามีหยังขึ้นคือกันเนาะนี่ สำหรับทะเล แถวนี้นะหญ้านี่ขึ้นยาวตามน้ำเนาะค่ะน้ำน่ะลึกนะ ท่วมหัวนั่นล่ะ แต่ว่าหญ้าก็ขึ้นมาลึกคือกันเนาะค่ะ ขึ้นมายาวคือกันบ่แม่นขึ้นมาลึก มาวิวนี้เราก็สิเห็นพัดลมไอ้กังหันลมอีกเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ พยายามเก็บวิวฝากทุกๆคนเนาะค่ะสำหรับวิวของ เมืองฟินแลนด์เนาะค่ะ นี่ บ้านเมืองที่เจ้าเนาะสิอยู่เป็นเกาะแบบนี้ล่ะ เกาะเล็กเกาะน้อยนี่มีบ้านพักตากอากาศเบิดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่ๆๆๆเบิ่งเกาะน้อยๆเกาะนี้ติล่ะ ที่เจ้า มีบ้านพักตากอากาศอยู่กันนะ บ่ได้อยู่ประจำเนาะค่ะนี่นะเป็นบ้านพักตากอากาศเด้อนี่เกาะน้อยๆที่เห็นนี่นะ มีบ้านอยู่ มีบ้านอยู่สองหลังเด้อค่ะ มีสองหลังเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าถ่ายคลิปมันอาจสิบ่เห็นเนาะแต่ว่า ในเกาะน้อยๆนี่สิมีบ้านอยู่สองหลังเนาะ ไอ้ที่เจ้าก็สิมาอยู่ช่วงหน้าหน้าไอ้หน้าร้อนเนาะค่ะเนาะก็คือเดือนกรกฎาเดือนสิงหาละที่เจ้าสิเข้ามาอยู่เนาะ ริม ริมแม่น้ำริมริมทะเลเนี่ยที่เจ้าก็สิปลูกบ้านอยู่กันแบบนี้เนาะค่ะนี่นะ สำหรับบ้านเมืองของคนฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะ นี่ ตามเกาะตามหยังแบบนี้เนี่ยที่เจ้าสิมี บ้านพักตากอากาศอยู่กันเนาะค่ะ สำหรับเกาะเล็กเกาะน้อยแบบนี้นะต้องเป็นคนที่มีเรือเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง จั่งค่อยสิมาใช้ชีวิตอยู่บนเกาะได้เนาะ นอกจากเกาะใหญ่ๆนะ คือเราสิไปเนี่ย วิวนี่ก็เห็นกังหันลมอีกเนาะค่ะนู่นน่ะไกลๆนู่นน่ะ เกาะ Kaunissaari ที่เราสิไปนี่เป็นเกาะใหญ่เนาะค่ะเนาะ เป็นเกาะใหญ่ที่มีบ้านผู้คน มีร้านอาหาร มีรีสอร์ท มีโรงเรียน มีหยังนี่ล่ะ ก็หมายความว่า เป็นเกาะหนึ่งที่ใหญ่แล้วก็มีผู้คนพักอาศัยประจำเนาะค่ะ แล้วก็สิมีเรือโดยสารเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อละเที่ยวหรือสองเที่ยวนี่ล่ะบ่แน่ใจนะ ถ้าผู้ใดสิเข้ามาเที่ยวก็ลองศึกษาเบิ่งเส้นทางเรือก่อนก็ได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ารับรองว่าเพิ่นมีเรือโดยสารประจำซุมื้อเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามื้อหนึ่งน่ะเที่ยวหนึ่งหรือสองเที่ยวนี่ไก่ขันบ้านทุ่งก็บ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามีเรือโดยสารประจำเนาะค่ะสำหรับเกาะนี้นะ เกาะ Kaunissaari นี่เนาะ เพราะว่าเป็นเกาะที่มีผู้คนพักอาศัยเนาะค่ะเนาะ อยู่ประจำน่ะ มีโรงเรียนมีหยังนั่นล่ะ เบิ่งเรือที่เจ้าลากไอ้ขอนไม้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลากต้นไม้นั่นล่ะ นี่นะ กว่าที่เจ้าสิมีบ้านพักตากอากาศอยู่บนเกาะของแต่ละคนน่ะ ก็เบิ่งติที่เจ้าแบบเอาเรือลากขอนไม้เอาเนาะค่ะนั่นน่ะ ซ้ำสิได้บ้านเป็นหลังซ้ำสิได้อยู่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็ถือว่าก็ใช้ความมานะเติบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็คืออุปกรณ์ทุกอย่างน่ะต้องขนทางเรือเนาะค่ะเนาะ ก็ไปคอยต่อเติมเอาทีละน้อยทีละน้อยเนาะ สำหรับผู้ใดที่สิเฮ็ดบ้านพักตากอากาศอยู่บนเกาะ ก็ต้องเดินทางโดยทางเรือเนาะค่ะเนาะ อิฐปูนทรายนี่ก็ต้องขนทางเรือคือกันเนาะค่ะ ก็ค่อยๆปรับปรุงไปทีละเล็กทีละน้อยนั่นล่ะ แล้วก็สิเฮ็ดได้แค่ช่วงหน้าฤดูร้อนเท่านั้นเนาะ ก็คือเดือนกรกฎาสิงหากันยานี่ล่ะ ที่เจ้าไปใช้ชีวิตบนเกาะที่เจ้าก็บางคนก็ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆต่อเติมไปเนาะค่ะเนาะ จั่งค่อยสิได้มีบ้านพักตากอากาศบนเกาะเนาะค่ะ ก็คือใช้ความมานะเติบเนาะค่ะเนาะ ขนอุปกรณ์ทางเรือกันนั่นล่ะ เฮาก็ออกมาไกลแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่ อันนี้เฮาออกมาแบบทะเลใหญ่เติบแล้วนะนี่นะ ออกมาไกลจากเกาะกอดกาแฮงแล้วเนาะ เพราะว่าเฮาสิมุ่งไปเกาะสวยเนาะค่ะเนาะ เกาะ Kaunissaari นั่นล่ะ ก็คือเกาะสวยนั่นล่ะ มามุมนี้ก็ยังแต่เห็นกังหันลมอยู่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งฝูงนกเด้อค่ะนี่นะ สำหรับฝูงนกที่บินอยู่กลางทะเลนี่นะ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับไอ้บรรยากาศโดยรอบของ ของทะเลเมืองฟินแลนด์เนาะค่ะเนาะ เรือก็เริ่มออกโตเร็วมากแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เริ่มไปเร็วๆแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิเห็นเรือผู้คนเนาะค่ะ เพิ่นก็มาแล่นเรืออยู่กลางทะเลคือกันเนาะ ระหว่างทางเนาะค่ะ หิวก็ดื่มเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งในเรือก็สิมีตู้เย็นมีห้องน้ำให้บริการนี่ล่ะใช้ เราออกมากลางทะเลใหญ่เติบแล้วเนาะค่ะ ที่เราเห็นอยู่ไกลๆนั่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเป็นเรือส่งน้ำมันนะ เป็นเรือส่งน้ำมันไปเกาะ Kaunissaari นี่ล่ะเกาะที่เราสิไปนี่ล่ะ ซึ่งเราก็แนมเห็นกันไกลๆเนาะค่ะเนาะนั่นน่ะไก่ขันบ้านทุ่งได้ถ่ายคลิปมาฝากทุกๆคนเนาะ เป็นเรือส่งน้ำมันเด้อค่ะ สิไปเกาะเดียวกันนี่ล่ะ แต่ว่าเราสิขึ้นกันคนละฝั่งเนาะเราสิขึ้นกันคนละท่าเนาะค่ะเนาะ นั่นนะ เพิ่นสิไปส่งน้ำมันอยู่เกาะเกาะ Kaunissaari นั่นล่ะนี่ๆๆๆเกาะนี่เนาะ ที่เราเห็นอยู่นะเป็นเกาะเดียวกันเนาะค่ะเนาะเฮาสิไปเกาะเดียวกันนั่นล่ะแต่ว่าเฮาสิขึ้นท่าเรือคนละฝั่งกันเนาะค่ะ กับไอ้เรือส่งน้ำมันที่เห็นอยู่นั่นเนาะ มามุมนี้ก็มีเกาะอีกเนาะค่ะนั่นน่ะที่เห็นไกลๆนะสำหรับเมืองกอดกาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยู่แบบนี้ล่ะอยู่แบบเป็นเกาะเป็นเกาะเนาะค่ะเนาะ ซึ่งเราเองก็ได้มาเที่ยวแล้วก็ได้มาชมบ้านเมืองของหมู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะก็เลยได้ถ่ายคลิปมาฝากทุกๆคนเนาะแล้วก็สำหรับผู้ใดเนาะค่ะที่อยากมาเที่ยวอยากมาลองใช้ชีวิตเบิ่งเนาะค่ะสำหรับเมืองฟินแลนด์เกาะกอดกาที่ไก่ขันบ้านทุ่งพามาเที่ยวนี่ก็มาได้เด้อค่ะเด้อมีเรือโดยสารเนาะจากเกาะกอดกามาเกาะ Kaunissaari มีเรือโดยสารเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เกาะนี่ละที่เราเห็นอยู่นี่ละเดี๋ยวเราสิแวะขึ้นฝั่งเนาะค่ะ เฮาก็มาถึงเกาะแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ล่ะ เดี๋ยวเฮาสิจอดเรืออยู่ท่าเรือนี่ล่ะ ชื่อเกาะของเพิ่นก็อย่างที่บอกเนาะค่ะ Kaunissaari เนาะค่ะ นี่นะชื่อเกาะเนาะ Kaunis แปลว่าสวยนะคะ Saari แปลว่าเกาะเนาะ เฮาก็จอดเรือได้เดี๋ยวเฮาสิพาเลาะเที่ยวเบิ่งข้างบนเกาะนี่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับบนเกาะ Kaunissaari นี่ก็สิมีร้านอาหาร มีรีสอร์ท มีแคมปิ้งคือกันนะสำหรับผู้ใดที่สิมานอนพักค้างคืนอยู่นี่ก็ได้นะ มีรีสอร์ทเช่าก็แล้วแต่บางคนเขาก็นอนในเรือนั่นล่ะเพราะว่าในเรือของแต่ละคนเนี่ยเพิ่นก็สิมีห้องนอนมีห้องน้ำเนาะค่ะเนาะนี่นะแผนผังเนาะค่ะนี่นะแผนที่นะแผนที่ของเกาะนี่ล่ะเกาะ Kaunissaari นี่ล่ะผู้ใดสิไปหม้องใดผู้ใดสิไปไสนี่นะเบิ่งตามแผนที่เอาก็ได้เนาะเป็นเกาะที่บ่ใหญ่ดอกเนาะค่ะเนาะแต่ก็บ่น้อยนะย่างเมื่อยนั่นล่ะถือว่าย่างเมื่อยแหละเดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งสิพาย่างเที่ยวเบิ่งบริเวณของรอบๆท่าเรือก่อนเนาะค่ะเนาะก่อนที่เฮาสิพาไปกินข้าวกินน้ำเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาสิพาย่างเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะตอนนี้เฮาก็ขึ้นมาบนเกาะแล้วเนาะค่ะนี่ก็สิมีป้ายบอกนะผู้ใดสิไปเส้นทางใดเนาะค่ะเนาะก็สิมีโรงเรียนมีหยังมีสนามเด็กเล่นมีโรงเรียนนี่ล่ะตามป้ายเนาะค่ะเนาะสำหรับบ้านเมืองของที่เจ้าเนาะค่ะเนี่ยใช้ชีวิตบนเกาะเนาะค่ะกะที่เห็นนี่ล่ะก็สิมีบ้านบางคนเขาก็มีบ้านพักตากอากาศอยู่นี่นะก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะบางคนที่เจ้าก็มาเที่ยวเล่นซื่อๆเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบางคนก็มาเบิ่งวิถีชีวิตนี่ล่ะมาเที่ยวเกาะเล่นคือเฮานี่ล่ะเฮาก็มาเที่ยวมาพักผ่อนเบิ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับบ้านเมืองของคนฟินแลนด์ที่อยู่บนเกาะเนาะค่ะนี่สำหรับเกาะนี้นะมีคนอยู่ประจำเด้อค่ะอย่างที่ไก่ขันบ้านทุ่งบอกนั่นล่ะมีคนอยู่ประจำเนาะที่นี่ช่วงฤดูฤดูหนาวมาน่ะเพิ่นสิมีเรือเพิ่นสิมีเรือมาเนาะค่ะเนาะเรือตัดน้ำแข็งมาก่อนเนาะแล้วก็สิมีเรือโดยสารมาหม้องนี้ก็เป็นหม้องถ่ายรูปเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องกรอบสีเหลืองๆนี่นะเป็นหม้องที่เพิ่นเฮ็ดให้เฮาถ่ายรูปเนาะว่าเฮาน่ะมาถึงเกาะ Kaunissaari แล้วนะประมาณนั้นนะประมาณนั้น นี่เนาะค่ะ ชื่อ Kaunissaari เนาะค่ะ สำหรับชื่อเกาะเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มีรีสอร์ทมีร้านอาหารนะคะ ถ้าผู้ใดมาเที่ยวนี่สามารถมานอนค้างคืนได้เนาะค่ะ สามารถมาพักรีสอร์ทมาพักหยังได้นะ ถ้าผู้ใดถนัดนอนเต็นท์ก็แล้วแต่นะ เอาเต็นท์มากางนอน ท้าทายความหนาวน่ะ เว้าง่ายๆนะ แต่ว่ามันหนาวอีหลีนะ พอกลางคืนมานี่หนาวหนาวนะ ถ้าผู้ใดคิดว่ามี มีเต็นท์แล้วก็มีผ้าห่มพอนอน นอนบนเกาะนอนหยังนี่ก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ความสะดวกสบายของแต่ละคนเนาะค่ะ เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งนะสิพาย่างเบิ่งไอ้สะพานท่าเรือแถวนี้เนาะค่ะเนาะ ก่อนที่เราสิไปกินข้าวกันเนาะค่ะ เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งสิพาไปกินข้าวเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นบริเวณของท่าเรือของเกาะ Kaunissaari เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮากะพาย่างเที่ยวรอบๆบริเวณนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ พยายามหมุนกล้องให้เบิ่งสามร้อยหกสิบองศาเนาะค่ะเนาะ ก็คือว่าเราได้มาแล้วเนาะค่ะเนาะ เราได้มาแล้ว เราได้มาเที่ยวเบิ่งบ้านเมืองที่เจ้าแล้ว เราก็เลยได้เก็บคลิปมาฝากนำเนาะค่ะเนาะ ก็ให้เบิ่งว่ามันมีความแตกต่างกันบ่กับบ้านเมืองเราเนาะค่ะเนาะ บ้านเมืองเราก็มีทะเลที่สวยงามบ่แพ้คือบ่แพ้ต่างชาติคือกันนะ แต่ว่าเราก็มาเบิ่งของของบ้านเมืองเพิ่นแหน่ เบิ่งของเรานำแหน่เนาะค่ะเนาะ ท่าเรือของเกาะ Kaunissaari เนาะค่ะนี่นะ หมุนกล้องให้เบิ่งสามร้อยหกสิบองศาอีหลีเด้อค่ะ พู้นที่เห็นไกลๆอยู่พู้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง เกาะที่เห็นเป็นลางๆน้อยๆทางขวามือนะ สังเกตเบิ่งนะเกาะน้อยๆนะ เป็นเขตรัสเซียแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งเราเองก็ถือว่ามาอยู่ไกลนะ ถ้าว่ามาอยู่จุดนี้ก็ถือว่าไกลรัสเซียเติบอยู่นะ แต่ว่าเราก็อยู่ไผอยู่มันเนาะค่ะเนาะ เรามาเบิ่งความสวยงามของเกาะนี้กันดีกว่าเนาะค่ะนี่นะ มายืนอยู่จุดใดก็หมุนกล้องให้เบิ่งอยู่สามร้อยหกสิบองศาเนาะค่ะ นี่เนาะ ท่าเรือ ท่าเรือของเกาะ Kaunissaari เนาะค่ะนี่นะ ที่เห็นนี่ล่ะ สวยงามแล้วก็สงบเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง พอมายืนอยู่จุดนี้นะลมพัดเย็นสบายอีหลีเด้ สำหรับเมืองฟินแลนด์น่ะเพิ่นเป็นเมืองหนาวอยู่แล้วเนาะ พอมายืนอยู่จุดนี้นะก็เพิ่มความหนาวขึ้นมาอีก ไอ้สเต็ปหนึ่งคือกันนะ ลมแรงคือกันน่ะ พู้นเนาะหม้องถ่ายรูปเนาะ ที่กรอบสีเหลืองๆน่ะ ที่เรายืนถ่ายรูปกันอยู่นั่นเนาะ มันเป็นสัญลักษณ์ของเกาะนี้ล่ะ เพิ่นให้ถ่ายรูป เก็บไว้เนาะค่ะเนาะ ว่าเราน่ะมาเที่ยวเกาะนี้แล้วนะประมาณนี้เนาะ ร้านอาหารเด้อค่ะนี่นะเดี๋ยวเราสิพาไปกินข้าวเนาะ สำหรับราคาของอาหารอยู่บนเกาะก็เบิ่งเอาเองเด้อค่ะนี่นะ ก็ราคาประมาณนี้ล่ะ หน่วยก็เป็นยูโรเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็แล้วแต่ผู้ใดสิสั่งเนาะค่ะเนาะสำหรับอาหารเนาะ ราคาก็พอกินได้นะ นี่เนาะหน้าตาอาหารที่เราสั่งมาเนาะค่ะนี่นะ ก็ตามที่เราสั่งละเราก็ได้ตามที่เราสั่งละเราสั่งแบบใดเราก็ได้ตามนั้นล่ะเนาะ แซ่บเวอร์เนาะค่ะนี่แซ่บบ่แซ่บเบิ่งจานข้าวเอาเด้อนั่นนะเบิดเนาะค่ะเนาะ <laughs> เป็นเวลาทุ่มกว่าๆเนาะค่ะนี่นะเวลานี้นะบ่มืดนะ สำหรับเมืองฟินแลนด์นะฮอดสามทุ่มสี่ทุ่มก็บ่มืดนะช่วงเวลาที่เฮามาเที่ยวกันนี่เนาะ อันนี้ก็เป็นของว่างเนาะค่ะนี่นะ ของว่างก็สิเป็นมูสเป็นครีมนี่ล่ะตามที่ ร้านอาหารเพิ่นมีนี่ล่ะเนาะเฮาก็สั่งกินไปเนาะ ทุ่มสามสิบห้าแล้วเนาะค่ะนี่นะ สำหรับวิวของร้านอาหารก็ อยู่ริมทะเลเนาะค่ะเนาะร่มรื่นนะ มองออกไปข้างนอกน่ะ มองออกไปทางกระจกทางหยังนะก็สิเห็นนกนะตัวใหญ่ๆบินอยู่นั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่นะ สำหรับวิวของร้านอาหารเนาะอันนี้คือเฮาแนมออกไปนอกกระจกเนาะค่ะนี่เนาะ เฮาสิเห็นนก ตัวใหญ่ๆนะ บินเล่นลมอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็ให้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะให้ความสุขอีกมุมหนึ่งคือกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เฮากินอิ่มแล้วเนาะค่ะนี่นะเดี๋ยวเฮา สิออกไป ท่าเรือกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮาสิออกไป เตรียมเสบียงเตรียมหยังของเฮานั่นล่ะ เพราะว่าบางทีเฮาก็ นั่งเล่นอยู่ในเรือไปก่อนบางทีเฮาก็นอนอยู่นี่เนาะค่ะนอนอยู่ในเรือนี่ล่ะก็คือว่า เฮามาเที่ยวเบิ่ง บ้านเมืองที่เจ้าเที่ยวเบิ่งเกาะบ้านเมืองที่เจ้านี่ก็ค่ำไหนนอนนั่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮาก็นอนในเรือนั่นล่ะเนาะ นี่นะ เป็นช่วงทุ่มหนึ่งสองทุ่มได้นี่ เวลานี้นะสองทุ่มแล้วนะตะวันยังบ่ตกเนาะค่ะนี่นะ สามทุ่มนี่ก็ยังบ่มืดนะสี่ทุ่มก็ยังบ่มืดนะถ้าเป็นช่วงเดือนกรกฎาน่ะกรกฎาสิงหาน่ะ มีเรือโดยสารเข้ามาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเรือข้ามเกาะนั่นล่ะนั่นนะที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ